สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่จากใจช่องคนอีสานบ้านชัยภูมินะคะ ทุกๆคนปีใหม่แล้วลินก็ขอให้ทุกๆคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะคะสำหรับวันนี้ลินจะชวนเพื่อนๆทุกคนมากินยำขนมจีนค่ะหลังจากที่ กินอาหารฝรั่งไปหลายวันมันเลี่ยนค่ะทุกคนเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะไปกินกับลินได้เลย วันนี้ลิน หลังจากที่กิน อาหารฝรั่งมาหลายวัน วันนี้ขอซั่วขนมจีนค่ะ เส้นมันย่อยพี่น้อง เนี่ยค่ะ รสชาติพอดีพอดีพี่น้อง กำลังแซ่บ นี่ค่ะ บ่เผ็ดดอกสีแดงซื่อๆ
เผ็ดดอกสีแดงซื่อ
สี <laughs> สีแดง สีแดงซื่อๆบ่เผ็ด มันออกเป็นสีซื่อๆแม่เอาผงปาปริก้าใส่ แซ่บ อืมจะใส่มันถือบักแตงแม่ไหม
เอามายัง
หึ
เป็นหยัง
เอาอย่าง
เป็นหยังคือบ่ให้ถือบักแตง
มัน ติดบักแตง อืม อืม หน้าผาก ยำขนมเส้นกิน กินเองก็แซ่บเอง อืม แซ่บปะ
แซ่บอยู่
อืม เอาผ้าลงมาเถอะ ลงมา เขามาห้องตักเจ้าของ ค้นหาอย่างน่ะ
แล้วล่ะเห็นแห้งก็เลยจะเอาใส่น้ำ
ฮะ
ก็เลยเห็นมันแห้ง
มันเผ็ดน้ำลูกโดด อืม
มันสมมาจากละสองอัน
อืม ขวดหนึ่งอยู่ในตู้เย็น
สามขวดพุ่นน่ะ
อืม
ทำไมจังหลายแท้
นานๆเสียลูกไป เชิญเหรอ เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ลินก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ ก่อนอื่นลินก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆกดติดตามแล้วก็ การรับชมคลิปวิดีโอของลินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ